สวัสดีครับ พบกับผม นายรัฐภูมิอนันต์ เอ็ม บี ดี เอส ผู้เชี่ยวชาญงานพัฒนาคุณค่าแบรนด์ Mazda บริษัท Sisaket ที ที ออโตโมบิลแห่งนี้ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้อีกเช่นเคยนะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ รถที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ เขาก็คือ All New Mazda BT ห้าสิบ นะครับ Double Cab หนึ่งจุดเก้า รุ่น S Hi-Raser ขับ สอง ยกสูงคันนี้ ราคาเดิมของเขานะครับอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ปัจจุบันนะครับเราขายเพียงราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถคันนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบในราคาเดียวกันนะครับออปชั่นเยอะที่สุดเลยนะครับเน้นย้ำออปชั่นเยอะที่สุดในราคาระดับเดียวกัน เขามีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถเลยนะครับ ไป เรามาดูกันนะครับในส่วนรายละเอียดของตัวรถนะครับ การออกแบบของ Mazda นะครับก็คงคงฉบับไว้แบบโคโดดีไซน์นะครับ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นโครเมียมรูปทรงห้าเหลี่ยมนะครับเขาจะเรียกว่า Signature Wing ทำให้รถนี้มีความหรูหรามากๆเลย ในส่วนของตะแกรงเนาะจะเป็นแถวตรงนะครับ แล้วก็เป็นสีเทา two-tone โลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนะครับ ในฉบับของ Mazda นั่นเอง ไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะได้เป็นแบบ แอล อี ดี Projector พร้อม Daytime Running Lamp นะครับ เป็นแบบวงแหวน ตรงจุดนี้ก็เป็น Daytime เช่นเดียวกันนะครับขับขี่ตอนกลางวันนี้สปอร์ตมาก ๆ เลยนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นระบบ Auto Leveling นะครับก็คือปรับระดับอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์นะครับอยู่ตรงโช้คด้านหลังนะตอนไฟมันเชิดขึ้นนะครับ มันก็จะปรับให้ต่ำลงนั่นเองอ่ามาพร้อมนะครับ ตัวนี้ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ ไฟเลี้ยวเหลืองอำพันเนาะตรงนี้ทำให้รถนี้มีความหรูหรามากๆเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้า มาดูในส่วนของล้อกันหน่อยนะครับ นี่เขาก็จะมาในล้ออัลลอยนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบปิดเพลาไว้ ข้อดีของเขานะครับ ก็คือมันล้างง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นโทนเงินนะครับ ปัดเงินขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด หนึ่งหนึ่งศูนย์ รหัส เอส นั่นเองนะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกขนาด สิบเจ็ด นิ้ว คาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่นั่นเอง พร้อมครีบระบายความร้อน ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบ Double Wishbone นะครับ ก็คือปีกนกอิสระสองชั้นนั่นเองนะครับ และเบรกกันโคลงและโช้คอัพเบรกกันโคลงนะครับ จะทำให้รถนี่มีเสถียรภาพในการทรงตัวมากๆเลยอ่าลดแรงสั่นสะเทือนไปห้องโดยสาร ไม้ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ built-in นะครับ ไม้ปัดน้ำฝน เขาจะเป็นแบบ built-in ก็คือหัวฉีดนะครับ จะถูกติดตั้งกับไม้ปัดน้ำฝนเลยทำให้ฉีดนี่ได้กว้าง แล้วก็ตอนฉีดนี่น้ำจะไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับ เพราะว่าเขาติดกับ ก้านไม้ปัดน้ำฝนเลย ในส่วนกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวตัวนี้ เป็นแบบ multi-reflector นั่นเองอ่าอันนี้ในส่วนของกระจก บันไดข้างนะครับ ตัวนี้ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ สีเงินพื้นสีดำเนาะ แข็งแรงมากๆนะครับทำให้รถนี้มีความ สปอร์ตมากๆสีดำตัดกับเงิน นะครับ ในส่วนของระบบกุญแจนะครับ จะเป็นแบบ Smart Keyless นะครับ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ ดอกใหญ่นะครับ อันนี้จะ ซีลไว้กันกระแทกกันขูดนั่นเองนะครับ สามเมตรนะครับ กดได้เลยนะครับ เขาจะต่างจาก Mazda สองนะครับ ถ้า Mazda สองก็คือ แปดสิบ เซน แต่ว่ารถกระบะนะครับ บางครั้งเราเดินไปเอาของกระบะอย่างนี้ รถก็ยังไม่ล็อกนะครับ ถ้ามันล็อก แปดสิบ เซน มันจะเกิดการรำคาญนะครับ เขาเลยทำไว้ สาม เมตรนั่นเองเนาะ สัญญาณการขโมยนะครับ Immobilizer มีมาให้นะครับ มาดูในส่วนของด้านหลังกันหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับกันชนท้ายตัวนี้ จะถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยสี่ตำแหน่งนั่นเองนะครับ มีให้ในกันชนท้ายนะครับ ก็จะมีเรดาร์อยู่ สอง ตัวนะครับฝั่งละตัว ที่ใช้เรดาร์สองตัวนี้ก็คือ Blind Spot กับ อาร์ ซี ที เอ นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ จะใช้เรดาร์สองตัวนี้ตรวจจับนั่นเองนะครับ ตอน ถอยออกจากซองนะครับ ก็คือ อาร์ ซี ที เอ เนาะ Rear Cross Traffic Alert นะครับ เป็นระบบช่วยแจ้งเตือนเรา หรือว่าตอนเปลี่ยนเลนนะครับ มีรถสวนมา เขาก็จะเตือนที่กระจกมองข้างนะครับ อันนี้จะเรียกว่า Blind Spot Advanced Blind Spot Monitoring นะครับ เตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนั่นเองนะครับ เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ ตัวนี้ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้ระบบความปลอดภัยขั้นสูงระดับเทพเลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ เขาก็จะมีกล้องมองหลังให้นะครับ ในรุ่น S นะครับ บอกระยะการถอยให้ด้วย อ่า อันนี้จะเป็นโครเมียม แล้วก็ โลโก้ Mazda ตรงกลางนั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของกระบะนะครับ อ่า ก็กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ความยาวของกระบะนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มิลลิเมตรนั่นเอง ความกว้างของด้านในนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูในส่วนของระบบการสั่นสะเทือนนะครับ ช่วงล่างของด้านหลังนะครับ จะเป็นชุดแหนบสามแผ่นซ้อนอยู่เหนือเพลานะครับ แล้วก็ซีลยางกันแหนบในแต่ละแผ่นนะครับ แล้วก็โช้คอัพยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ แล้วก็บรรทุกได้เยอะด้วยนะครับ น้ำหนักในการบรรทุกนะครับ ประมาณหนึ่งตันนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ครับ เราก็มาดูในส่วนของภายในกันนะครับ เริ่มต้นนะครับจากตรงแผงประตูเนาะ ตัวนี้จะเป็นบุหนังสีดำนะครับ แล้วก็ตะเข็บด้ายสีเทานั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ มาสอดรับกับคอนโซลหน้าทำให้รถนี้มีความหรูหรามากๆเลย ในส่วนของกระจกนะครับ ปุ่มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ช่องวางแก้วน้ำนะครับ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ วางได้เลยเนาะ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เรามาดูในส่วนของพวงมาลัยกันหน่อยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนั่นเองนะครับ เป็นแบบไฮดรอลิกอยู่ แต่ว่าน้ำหนักเบามากๆเลยนะครับ ตอนปรับระดับนะครับ ก็ปลดสลักตรงนี้นะครับ นี่ดึงออกมาได้ ยกเข้ายกออกได้นะครับ ตามสัดส่วนของแต่ละท่านนะครับ ปรับได้นั่นเอง แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ รับสายวางสาย สั่งการด้วยเสียงนะครับ ฝั่งด้านนี้ขวามือเนาะ ก็จะเป็น cruise control นั่นเองอ่าสามารถใช้งานได้เลยนะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับ บอกข้อมูลการขับขี่นะครับ บอกรอบเครื่องยนต์ บอกอุณหภูมินะครับ ในส่วนของเบาะนะครับรุ่นนี้จะยังปรับมืออยู่นะครับ แล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ มีปีกอกกระชับนะครับ ท่านไหนที่ไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับ เขาทำมาเพื่อแต่งนะครับ แต่ว่าราคานี่น่ารักมากๆเลยนะครับ ในส่วนของ บี ที ห้าสิบ นะครับ สี่ประตูรุ่น S นั่นเอง บี ที ห้าสิบ สี่ประตูรุ่น S คันนี้นะครับ เขาก็จะมาในหน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนั่นเองนะครับ สามารถสัมผัสได้เลยเนาะ ตอนนี้ยังไม่สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ทำอะไรได้บ้าง เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็สะท้อนหน้าจอได้ด้วยนะครับ หรือเรียกว่า Miracast นั่นเอง ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ นี่ ใช้งานง่ายนะครับ กดใช้งานได้เลย แอร์เป็นแบบ manual อยู่นะครับ ตัวนี้ ไฟฟ้าด้านหลังมีให้ด้วยนะครับ เอ ซี มีให้ สวิตช์ เอ ซี นะครับ เปิดปิดตรงนี้นะครับ Parking Sensor มีให้ แล้วก็ Hill Descent Control นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้ อ่า เขาก็จะมาในเกียร์นะครับ เอ็ม วาย แอล หก วาย นะครับ เกียร์ manual เข้าเกียร์ถอยก็ยกแหวนแบบนี้นะครับ อันนี้คือเข้าเกียร์ถอย แต่ถ้าไม่ยกแหวนก็เป็นเกียร์หนึ่งนั่นเองเนาะ ตัวนี้นะครับก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับ สองช่องนะครับ ตรงคอนโซลกลาง แล้วก็ที่พักแขนนะครับ มีให้เป็นล็อกเกอร์นะครับ ด้านล่าง ถือว่าใช้งานได้สะดวกสบายเลยทีเดียว ฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะมีล็อกเกอร์นะครับสองตัวนั่นเองนะครับ ตัวนี้กดปุ่มตัวนี้ขึ้นมา ก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ล็อกเกอร์เก็บเอกสารได้ ด้านล่างก็จะมีล็อกเกอร์เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้มีสองที่เลยนะครับ คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ คอนโซลหน้านะครับ ถูกออกแบบมานี่สวยงามมากนะครับ นี่ตะเข็บด้ายนี่งานตัดเย็บนี่ ถือว่าเป็นงานพิถีพิถันเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าที่ออกไปนี้บอกได้เลยว่า โอ้โห รถเรานี่หรูหราเลยทีเดียวนะครับ จะบอกแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเพดานนะครับรุ่นนี้จะเป็นสีครีมนะครับ ถ้าเป็นเกรด เอส พี จะเป็นสีดำนะครับ ก็ให้ความหรูหราคนละแบบนะครับ สีดำก็ให้ความสปอร์ต สีครีมก็ให้ความหรูหรานะครับ แล้วก็กระจกตรงนี้นะครับ นี่ เขาไม่แกะนะครับ เพราะน่าจะมีไฟอยู่นะครับ ไม่แกะแล้วก็ที่วางที่ใส่กระจกเนาะตัวนี้มีให้นั่นเอง สวยงามนะครับ เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังกันหน่อยนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับเขาจะมีแอร์ตอนหลังให้นะครับ แล้วก็ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ ผู้โดยสารตอนหลังนี่บอกว่านั่งแล้วสบายเลยนะครับ เย็นเลยทีเดียวนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะผ้าด้านหลังนี่สามารถพับได้นะครับ ดึงเชือกตรงนี้นะครับ นี่ดึงขึ้นแล้วก็พับลงแบบนี้นะครับ พอพับลงมานะครับ ก็จะมีแม่แรงตรงนี้นะครับ แล้วก็ชุดประแจนะครับ ต้องการเอากลับก็เหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างก็ดึงเชือกตรงนี้นะครับ จะมีกล่องอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถใส่ชุดประแจได้นั่นเองนะครับ เราจับนะครับอย่างนี้สีครีมนะครับ แข็งแรงมากๆเลยนะครับ ตอนขึ้นก็แบบนี้ขึ้นได้เลยนะครับ แข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับ ด้านหลังก็มีให้ด้วยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่งานวัสดุงานตัดเย็บนี่สุดยอดมากๆเลยนะครับสำหรับ Mazda เรา เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ก็ดูจากตรงนี้นะครับ แผ่นเพจแบบเครื่องยนต์ อาร์ แซด สี่ อี ที ซี นะครับ Double Overhead Camshaft นะครับ แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว วี จี เอส Turbo และ Intercooler นะครับ วี จี เอส Turbo นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Intercooler ก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเองหน้าหม้อน้ำนะครับ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบ ลากยาวแบบ flat torque ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับ อัตราสิ้นเปลืองนะครับของคันนี้จะอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง นั่นเอง สามารถเติมน้ำมันได้นะครับ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับ ระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงจะเป็นแบบ Common Rail Direct Injection นะครับ ควบคุมการจ่ายน้ำมันแบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้รถคันนี้ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ ครับ เป็นไงครับสำหรับ Mazda BT ห้าสิบ คันนี้นะครับ ราคา เจ็ดสองเก้า เนาะ ราคานี้น่ารักมากๆเลยนะครับ ท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับหรืออยากจะทดลองขับนะครับ ก็มาทดลองขับน้องเขาได้นะครับ อยู่ที่บริษัทศรีสะเกษทีทีออโตโมบิลแห่งนี้นะครับ อยู่ตรงใกล้สะพานขาวนี่เองนะครับ หรือว่าใกล้ห้างบิ๊กซีนั่นเองนะครับ สามารถมาทดลองขับได้ หรือติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทักมาได้โทรมาได้นะครับ ตามช่องทางด้านล่างนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ